สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่ากับบ่าวเปี๊ยกพี่น้องครับ <laughs> ช่วงแลงอยู่หลังบ้านพี่น้องครับ มามามาพี่น้องมื้อนี้ ย่าง เสือฮ้องไห้พี่น้องโอ้ สุดยอดเลยนี่ครับ แจ่วขมๆนะพี่น้อง แจ่วแบบนี้ครับโอ้ สุดยอดเลย โอ้ตกแล้วเนาะ เอาเอา หลังบ้านฝนก็สิมาพี่น้องลมโอ้ ลมหิวๆเลยเอา รอให้ฝนตกลงมาแหละก็สินั่งให้ฝนทำอยู่แล้วเนาะ <laughs> หันมาได้ พี่น้องเบิ่งเด้อ ซอยก่อนเนาะซอยหั่นก่อนโอ้แบบ ต่ำๆเพิ่มๆเลยพี่น้องเลย ว้า โอ้ยซอยมือเลย โอ้ ฉ่ำๆเลย เสือครับพี่น้อง เนื้อเสือโอ้ แล้วแล้วแล้วครับ <laughs> มั่ว ลมก็หิวหิวเย็นดีขนาดยามมื้อแลงครับ ฉ่ำๆ ติดมันครับโอ้ย มื้อนี้สิฟ้าหลายครับ บ่ตกคือเก่าล่ะ ลมพัดหนีคือเก่า <laughs> สุดยอดพี่น้อง ที่แรกว่าจะจุนะครับ ย่างครับมานี่เปลี่ยนใจ ลมเย็นดีขนาดเลยครับ กับบรรยากาศ เยี่ยม ฟ้าลม บ่หยาบเนี่ยครับหยาบก็บ่หลายนะ อืม ถ้าว่าสุกกว่านี้ บ่รับประกันครับ ย่างพอหึมๆนะครับ บ่หยาบ อืม จวด คุยเน้นๆเลยครับ อืม เอา มาครับ ส่วนมันมันหลาย <laughs> มันก็อยากน้ำพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดพี่น้อง <coughs> เนาะเดี๋ยวหน่อยนึงอย่าว่ากันเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่ง เพื่อความบันเทิงเพื่อความ อ่า ให้คิดฮอดกับพวกสายเนื้อนะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บดีเด้ผมว่า เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้อง หวังว่าสายเนื้อก็สิถืออกถึกใจหลายอยู่บ่น้อยก็หลายแหละพี่น้องครับย่างเนื้อเสือติดมันเนี่ยโอ้สุดยอดโดนๆกินเท่านึงนะครับพี่น้อง เอามื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ